สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับ deck ชาแมนโดดหน้าผานะครับ ซึ่งก็คือการ์ดเวทมนต์ร่าย 6 ของ Demon Hunter ใบนี้นะครับ เรียก minion 2 ตัวจาก deck แล้วมอบจู่โจม พวกมันจะกลับเข้า deck เมื่อจบ turn นะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้เราจะใส่เข้ามาใน deck ของชาแมนได้เราก็ต้องใส่คุกกี้พักผ่อนครับเข้ามาใน deck นะครับถึงจะใส่ได้นะครับ ส่วนตัวที่เราอยากจะเรียกออกมาก็มีหลายตัวนะที่สามารถเรียกออกมาแล้วได้ประโยชน์อย่างโกกาเนตบิดาฟ้าคำรามนะครับ หรือจะเป็นโคโลการ่าย8ได้ 60 นะครับ แล้วก็มีซีรีแอกดีลัก3,000 หรือจะเป็นยอร์กหรือจะเป็นภูเขาเดินได้ พวกนี้ที่เราสามารถเรียกออกมาแล้วได้ประโยชน์จากมันนะครับ แล้วถึงแม้ว่า จบ turn แล้วมันจะกลับเข้า deck เราสามารถไม่ให้มันกลับได้ด้วยการใช้ combo คู่กับบ่อโคลนตมร่ายหนึ่งเป็น พื้นที่นะครับ เปลี่ยน minion ฝ่ายเรา 1 ตัวเป็น minion ที่มีค่าร่ายเพิ่มขึ้น1นะครับก็ฉะนั้นก็จะเปลี่ยนตัวที่เราเรียกออกมาให้กลายเป็นตัวอื่นได้ ก็ทำให้เรียกออกมาไม่เสียเปล่านะครับเรียกออกมาได้ฟรีๆเลย อีกทั้งการ์ดเวทมนต์ใบนี้เราสามารถจั่วขึ้นมาได้ด้วยการใช้ฮากาธาแม่มดในนิทานนะครับร่าย4ได้ 4-3 คำรามสู้ศึกจั่วเวทมนต์ค่าร่าย5หรือสูงกว่า ใน deck เรานะครับเวทมนต์ค่าร่าย5หรือสูงกว่าจะมีใบเดียวนั่นก็คือโดดหน้าผา เพราะฉะนั้น ทันทีที่เราลงฮากาธานะครับก็การันตีเลยว่าเราจะมีโดดหน้าผาใช้นะครับ และเราก็การันตีในการจั่วฮากาธาได้อีกต่างหากด้วยการใช้ป่าเทพนิยายนะครับจั่ว minion คำรามสู้ศึก ซึ่งใน deck เรา minion คำรามสู้ศึกจะมีอยู่ 3 ตัวนั่นเองนั่นคือฮากาธานะครับ1ตัวแล้วก็อีก 2 ตัวจะเป็น Razzle Dazzler นะครับที่คำรามสู้ศึกเรียก minion ค่าร่าย5 1 ตัวทำซ้ำตามจำนวนแขนงเวทที่คุณเคยร่ายในเกมนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราใส่ Razzle Dazzler แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่การ์ดหลายแขนงเข้าไปใน deck ด้วยอย่างธรรมชาตินะครับจากหนังสือ 3 มิติ ไฟจากแมกมาผสมเมาส์นะครับ เฟลจากสัญญาแห่งการดิ่งพระสุธานะครับ แล้วก็มีอะไรกัน ความมืดนะครับจากหาเรื่องเฉียดตาย หาเรื่องเฉียดตายก็เป็นการ์ดใบหนึ่งที่เป็นตัวปิดเกมของเราได้เช่นกันนะครับ เป็นร่าย3นะครับ เลือก minion 1ตัวฮีโร่ของเราขโมยพลังโจมตีบวก 4 แต้มจากมันใน turn นี้ ซึ่งเราเอามา combo คู่กับอาวุธร่าย 6 อย่าง แตรของเจ้าแห่งลมได้ ซึ่งมีวายุพิโรธนะครับร่าย3ได้ 6ร่าย 6 ได้ 3 4 ทุกครั้งที่ฮีโร่ของเราโจมตี minion เปลี่ยนค่าพลังของ minion ตัวนั้นเป็น 3-3 นะครับ เราก็สามารถ buff นะครับพลังให้กับอาวุธนี้ได้ด้วยการใช้เวทมนต์หาเรื่องเฉียดตาย หรือเวทมนต์อย่างพลิกกระแสที่บวกพลังโจมตี 3 นะครับให้กับฮีโร่ของเรา ก็ทำให้ใบนี้เป็นโจมตี 7 หรือโจมตี 6 นะครับแล้วตีได้ 2 ครั้งนะก็เป็น 14 damage นะครับหรือเป็น 12 damage ก็ได้เพื่อปิดเกมนะเอาละหมดแล้วสำหรับ deck นี้นะครับ ไปลุยกันเลย ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ @thehuntshop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
ชัยชนะหรือความตาย
เอากอกแนทเข้า deck ไปเอาเข้า deck ไปนะครับหนังสือ3มิติเก็บไว้ เผื่อฆ่าโทเทมตอนต้นเกมนะครับเจอกับ warrior ได้แตรนะครับ ลงบ่อโคลนตมลงไปก่อน ได้คุกกี้พักผ่อนโอเค เรียกโทเทมออกมา พลิกกระแสนะครับใช้ไปก่อนเลยละกัน เพื่อกดดันคู่ต่อสู้ เขาบูสมานา ได้โดดหน้าผามาแล้วนะครับ ใช้ไหมใบนี้ ยังไม่ใช้นะ บูสมานาอีก หล่อหลอมเขาจะฆ่านะครับเขาจะฆ่า ใช้ความมืดเลยเหรอ เรา turn 6เราจะโดดหน้าผาแล้วนี่ จบ turn เพิ่มเกราะนะครับ แล้วก็ยังไง
ข้าจะไม่พูด
ฆ่ากบเราไปนะครับ แล้วก็ เพิ่มโล่ขึ้นไปอีก ลงไปเลยครับโดดหน้าผา
ในพลัง ของข้าใช่ไหม จับไว้แน่นๆ
กินไปครับแล้วเราก็ตี เปลี่ยนร่างตัวนี้
เล่าเรื่องราวชัยชนะให้ข้าเพลิดเพลิน
จั่วการ์ด overload ไม่เอาไม่มีประโยชน์จั่วการ์ด overload เราไม่มีการ์ด overload ใน deck เรา มีไอ้พลิกกระแสนะครับ
จงฟังเสียงเรียกของชากร
กับภูเขาเดินได้ว่ะ กลับเข้าไปใน deck
ระเบิดมา พิสูจน์ความกล้า
จบ turn ครับเหลือ13เพิ่มเกาะอ่าฮะ จั่วดิ เพิ่มเกาะโอ้6 5 มานา วิวาทเหรอ6 มานาอ๋อทำลายมินเนี่ยนทั้งหมดบนสนามนะครับ อ๋อฮะอุ้ยเราได้อีกอะแต่เรายังไม่ใช้ไหม ตีครับ จั่วมา เพิ่มเกราะ
มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม
จั่วการ์ดนะครับพยายามหาโอดินเนี่ยเอาไม่ใช่นี่ไอ้นี่มัน เพิ่มเกราะอีกนะครับโอเค อุ้ยได้ระเบิดเฉย คนทรยศเราไปแล้วอุ้ย อ่าฮะอ่าฮะได้ไอ้นี้มาไม่ค่อยดีนะครับ เขาน่าจะเตรียมอาวุธเอาไว้ใช้กับเราแล้วสินะ นี่อะไรป่าเทพนิยาย กลับเข้าเด็กไป2
ในพลังของ ข้าใช่ไหม ไร้ความสำคัญ ไร้ความสำคัญ ลองดูพลังของท้องทะเล ไร้ความสำคัญ
เสร็จแล้ว
กลับเข้าเด็กไปครับ
รีสอร์ทสำหรับทุกคนและทุกคนเป็นแขกของข้า
ลงมินเนี่ยนมา ฮะ เป็นมารินนะครับแล้วก็ใช้ จั่ว อุ้ยเพิ่มเกาะอีกว่ะ อย่านะ โอ้ก็ได้ขึ้นมาใหม่อยู่ค่อยชั่วหน่อย16ว่ะพอดีนะเฉียดเฉียดเลย ตีครับ ตีครับ แล้วก็ยิง เกือบไม่ได้ เรียบร้อย รับประเบิดหนึ่งตาผ่านไป
วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดี
เจอเมจก็ค่อนข้างแพ้ทางเหมือนกันนะเพราะว่าอาวุธเรานี่อาจจะตีไม่ได้เขาโดนแช่แข็งหน้านะครับ เราอยากได้ฮาคาธาซึ่งไม่ได้แต่ได้ป่าเทพนิยายมา
โดสเดียวรักษาได้ทุกโรค
มาทำไมจั่วขึ้นมาทำไม ผ่านมาก่อนครับลอมเจ็บนิดหน่อยครับ จั่วครับเป่าเทพนิยาย พยายามจั่วฮาคาธานะครับให้ได้ เขาก็จั่วเวทน้ำแข็งนะครับขึ้นมือไป เราก็บอกโคนตมครับกับบินเนียน
เสร็จแล้ว
เข้ามาครับ ยังครับยัง ป่าเทพนิยายครับฮากาธา
ขอแบบเนื้อเนื้อเน้น
จบเธอครับ ลงไปก่อนนะครับมีอะไรก็ลงไปก่อนตอนนี้2เวทแล้ว
แค่เข้าประตูมาก็จะเจอสวรรค์
อู้
ข้าจะรมควันเจ้า
ตีหน้าครับจบ turn ที่ผมโอโล minion มาเยอะๆเพราะว่าผม turn หน้าจะใช้ของขวัญจาก โรลนะครับจากอะไรนะทรอสนะครับ เพื่อค้นพบกระหายเลือดเพื่อบวก3ให้ minion ทั้งหมดบนสนามแล้วตีปิดเกมนะครับแต่ถ้าเขาทำลายบอร์ด turn หน้าเราจะมีบุกทะลวงมาอีก3ตัว ซูนามิอีกเหรอ ไม่จบนะครับ โอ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 ต้องอันนี้ครับโดดหน้าผาครับ เพื่อรอด
สู้ในพลังสุดท้ายของข้าใช่ไหม
ยิง3ทั่วสนาม
จงดูพลังของท้องทะเล
เพื่อฮิวนะครับ
ทั้งสองคนคือเบอร์หนึ่งนะ
เราตายนะเนี่ยเราต้อง เปลี่ยน ตัวนี้ไล่เยอะสุดนะครับ
รีสอร์ทสำหรับทุกคน
ไม่รอด
และทุกคนเป็นแขกของข้า
ถ้าได้ยอกมาหรือได้ตัวอื่น เราอาจจะรอดนะครับแต่อันนี้เราไม่รอดนะครับ ตายตานี้ตาย โอ้ย
เวลาของความฝันจบลงแล้ว
แก้ตัวครับเจอเมด โดดหน้าผาขึ้นมือให้ตายเถอะโรบิน ยิงไปครับ เรียกยูยูออกมา2ตัว
โดสเดียวรักษาได้ทุกโรค
ป่าเทพนิยายขึ้นมือ
ข้าได้กลิ่นทองในแม่น้ำตรงนั้น
คงให้จั่วไม่ได้ง่ายๆนะครับไม่ได้อุ๊ยมาแล้วฮากาธาไม่โอ้เธอถ้าเราลงเทิร์นหน้าก็ใช้ไม่ได้สิ
รับมันเข้าไป
ตีครับ มินเนี่ยนตัวนี้ลงมาก็ค้นพบมินเนี่ยนค่าไร่2ขึ้นมือนะของเขาก็ยังไม่มีของเหมือนกันนะก็โชคดีนะครับ
เฮ้ยเสียเวลาเปล่านะ
เป่าหญิงฉุบ
ร่อนมันเข้าไป
กระดาษไปไอ้กรรไกรไป เสมอ
ของเล่น เสร็จแล้ว คนให้เข้ากัน
จบ turn ครับมาแล้วนะครับสลามเทพนิยายเพื่อจะเรียกมินเนี่ยนออกมา
เกาะด้วย10 นิ้วหรือมีกี่นิ้วก็แล้วแต่
จริงเหรอ ใช้เลยนะ
ร่อนมันเข้าไป
จั่วมาครับเผื่อกันไว้ไม่อยากใช้อีก เรียกมินเนี่ยนออกมาตอนนี้เหรอ ยังไม่อยากใช้นะสิ ลงมาก่อนไหมตัวนี้เรียกมินเนี่ยนมา ไม่เยอะเท่าไหร่ ยังไม่ใช้
โพสท่าหน่อย
จบ turn ลงมาก่อน มาแล้วนะครับซึนามิ ดีครับดีดีดี
ร่อนมันเข้าไป
เฮ้ยโอ้โหทำไมมาจั่วได้2ตัวแบบนี้ ไปครับโดดหน้าผา เดี๋ยวยกเลิกก่อนตีก่อน
Wall of Death!
บังคับมินเนี่ยนตีกันเอง
เสร็จแล้ว
โอ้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  แล้ว2ตัวนี้จะกลับเข้าเด็กนะครับ
การ์ดเต็มมือข้าแล้ว
ของเก๋ของแท้
ซ้ำครับ สึนามิ ตีหน้านี่ตีหน้ามา โอ้โห เดี๋ยวโดนโดดหน้าผาอีกทีนะครับ อาวุธเหรอ ยังไม่ตายนะครับอาวุธ เราตีไม่ได้ด้วยโดดหน้าผามาอีก
ในพลัง
เสร็จแล้ว
โอ้โหมีหมามาด้วยออฟออฟออฟ
ข้าเกทับเจ้าหมอบ ข้าเกทับเจ้าหมอบ
1 2 3 4 5ขาดไปแต้มหนึ่งนะเนี่ยโอ้ได้อยู่นี่6ใช่ไหมครับ6แต้ม6 7 8 9 10 11นี่อีก12เรียบร้อยครับ ขวานปิดเกม เรียบร้อย ตานี้แก้ตัว คุกกี้นะครับขึ้นมือลงนี้ไปก่อนบ่อโคลนตม
ใครเอ่ย โมโก้
ใช้ไปเลยครับไม่ต้องห่วงนะ1อัน
เสร็จแล้ว
เอามินเนี่ยนออกมา
มนทิน
กับดักมานะครับ ลงตีก่อนตีก่อน
ตายซะ
เทสก่อน ลงคุกกี้พักผ่อน เอา เป็นกับดักหนูเลยเหยื่อล่อลวงซะด้วย ก็เลยฆ่าเลยนะครับโอเค อ่าฮะอ่าฮะ อุ้ยไม่ใช่ด้วยว่ะเล่นพลาดเลยทีนี้ โอเคครับเสียของเลยครับ
ตายซะอสุรกายชั่ว
เสียของเลย ผมนึกว่าเป็นกับดักน้ำแข็งนะครับไม่ใช่อ่ะ โคโรแวนนะครับ ใช้นี่ก่อนนะ อ้าวตัวบวกนะครับโอเค บ้าบอจริงเชียว
ตายซะอสุรกายชั่ว คอยดูนะข้าจะเสก
อุ้ยของดีด้วยนะครับนักมายากลคามูลนะครับ งู ดียิงตัวเองไปซะ โอ้ได้ฮาคาท่ามา
ของเล่น คนให้เข้ากัน
ฮาคาท่าเลยครับไม่ต้องคิด
ตายซะอสุรกายชั่ว
จบ turn ครับ turn หน้าเราจะได้กระโดดหน้าผาแล้ว2 3 4 5 6เท่านั้นเอง turn หน้ามี clear board ด้วยนะครับจากสัญญาแห่งการดิ่งพระสุธา สบายครับ เอา ฆ่าตัวเอง ค้นพบนากาแล้วก็ร่ายเวทอีก เข้ามาครับจิ๊บจิ๊บ เรามีบนบอร์ด5ใบนะครับไปเลยอุ้ย6 6 7ไม่ได้เต็มสนามต้องตาย1ตัว1 2 3 4 5 6 7
โพสท่าหน่อย
อือหือ เปลี่ยนร่างครับ ตีครับ ตีครับ จบ turn อ้าวอย่างนี้มีสิทธิ์เดสมอลเล่นะครับ เรียบร้อยครับ ไปคุยกับรากมะม่วง
สู้ได้ดี
เรียบร้อย ก็จบลงไปแล้วผมสำหรับชาแมนโดดหน้าผานะครับก็ประมาณนี้นะเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ